สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มซักกับสิพามาสำรวจราคางัวกันนะครับ สำรวจราคางัวประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตอนนี้ช่องเพิ่มซัก Channel อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีงัวมีควายเข้ามาหลายด้วยครับพี่น้องนะครับ งัวแดงเต็มสนามอีกแล้วนะครับ สิพาสำรวจคมแม่ลูกแม่เดียวแม่สาวรวมไปถึงถูพ่อพันธุ์นะครับ ราคาสิขึ้นสิสูงส่ำใดนั่นก็ขอฝากติดตามชมและฟังราคาไปนำกัน นะครับพี่น้องที่เขามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเพิ่มซักกันแล้วกันนะครับและเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องนะครับ มีเห็นมึงทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธประจำสัปดาห์เลยนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดต ราคาให้พี่น้องมึงประจำ นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมแน่กันแล้วกันนะครับรอไปไปฟังราคางัวนำกันนะครับผม สวัสดีครับห้อยครับ
ครับผม
มาทางนี้เลยเนาะครับเนาะ อนาคตพอพันธุ์นะครับ มันเป็นลูกของพอใดเนาะครับตัวนี้
เคหกแปด
ลูกเคฟหกแปดหนังหนาๆย่นๆเลยนะครับ
ผมนั่น
ลูกเคฟหกแปดหนังหนาๆย่นๆเลยจักเดือนแล้วครับ
เราเรียนที่เรียนครับ
เก้าเดือนสิบเดือนกระดูกแข้งขาไงนะครับกระทู้ขาหลังไงดีนะครับ โครงสร้างไงเนาะครับเนาะอนาคตพอพันธุ์ นะครับผม กำลังกินเฟี้ยงเก่งนะครับ กินเฟี้ยงเก่งเนาะครับเนาะ กินเก่งตัวนี้กระดูก ดูแข้งขาไงนะครับขาไม่มีปัญหานะครับ ขาดีนะครับผมสีมาเต็มแล้วนะครับ เม็ดสีมาเต็มนะครับ กกหางกะ ใหญ่เงาลึกนะครับผม โคนหางกะจับลึกดีนะครับปลายหางกะ หัวหางใหญ่ดีนะครับผม เสนอราคาให้พี่น้องเท่าไหร่เนาะครับผม
ไปไปเต้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นกับอีกเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องนะครับผมราคางัว อนาคตพอพันธุ์นะครับผมลูก
เอหกแปด
ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับผม นี่นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากได้พอพันธุ์นะครับขอขอขอฟาร์มนะครับคุ้มฝูงนะครับ ไปพัฒนาสายพันธุ์ในของในฟาร์มต่อก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเลยนะครับ ช่องทางติดต่อครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกครับพี่น้องนะครับผมกระทู้ขาอย่างเงี้ยนะครับโคนหางลึกๆเลย นะครับผม
มันนะครับวันมือกันมัน
ขอบคุณหลายๆครับผม มาต่อกันเลยนะครับผม ลูกตัวใดเนาะครับนี่ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม จักเดือนแล้วครับ สี่เดือนแล้วพี่น้องนะครับผมลูกพ่อนอกเด้อนี่ว่าแบบนี้แหละ นะครับมามั่นลูกผสมนะครับผมแผ่นหลังตรงดีนะครับ เห็นเขามาเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปหูดำ นะครับผม อกเงยไหล่กว้างดีกระดูกแข้งขา นะครับผม เปิดราคาไว้หลายเป็นไหนครับผม
เปิดไว้แสนกับเจ็ดพันค่ะ
หนึ่งแสนกับอีกเจ็ดพันบาทนะครับผม เอฟ หนึ่งบ่ครับ เอฟ สอง
ท้ายว่าไอ้ท้าย
งามๆเลยนะครับผม กระดูกแข้งขาใหญ่ๆนะครับ ก้อยเล็บดีสลึงชิดดีนะครับผม นะครับ ช่องทางติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ หก นะครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ มาฟังทางนี้แหละครับเปิดราคาบ่ครับ เปิดอยู่เนาะครับผม ลูกของตัวใดเนาะครับนี่ ลูกวิโก้สองล้าน นะครับ ลูกวิโก้สองล้านนะครับเห็นเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้ เจ็ดเดือน นะครับผม ราคาหลายบันไดครับ สามหมื่นหกพันบาทนะครับผม นี่เห็นเขาเรียบร้อยเขาแพ้เขากำลังหายนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า สี่ นะครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง มาตัวทางตัวนี้กันนะครับผม แม่บอกแม่พันธุ์ใส่เงี้ยๆเลยนะครับ เขาสูงหลายบันไดเนาะครับตัวนี้ บอกครับราคาเขาไอ้นี่ไหมความสูงเขาหลายบันไดครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยหาสิบบวกนะครับเนาะเดิมนี่แม่ตัวนี้เขาเป็นลูกตัวไหน
แม่เขาเนี่ยลูกเก็บสามหนึ่งผสมออกฟอร์ดไปครับ
โอ้ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมออกฟอร์ดไปแล้วนะครับผม
ได้หกเดือนครับ
ผสมในหกเดือนแล้วนะครับผมเอกสารใบหลอดครบนะครับ โอ้โครงสร้างใหญ่นะครับแม่บอกสายพันธุ์ เลียด บามันลูกผสมนะครับเงี้ยๆหนาๆลึกๆเลยนะครับผม เปิดราคาไปหลายไปไหนครับ
แสนเอ็ดห้าพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่น้อง นะครับผม ลูกเค เอฟ สามหนึ่งผสมออกฟอร์ดไปนะครับ เต็มเฟรมเลยครับเต็มเฟรมเลยตัวนี้ ใหญ่หนาลึกดีนะครับผม ผู้มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
รับประกันทุกอย่างนี่ครับ
รับประกันทุกอย่างบ่ถกบ่ถอนนะครับ
ครับผม
ช่องทางติดต่อให้พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
เก้าห้าหก
เก้า ห้า หก
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์
ครับบริษัทสารคาม
พอลิตสารคามด้วยครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม โชคหมานครับ
โอ้ยต้องไปที่โตเมื่อเรียบร้อยเด้อ
ตัวใดแน่ล่ะครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับผม
เอาไปส่งเขาเจ้า
ของไผ่พวกครับนี่
บ่ใส่ละของเจ้า
นี่ของผมครับนี่
นี่บ่
งดเถิกรอ
งอเถิกรอสายพันธุ์
ครับลูกสาวเคเอฟลูกชายเคเอฟสามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
ครับผม
ใบหูนี่คือพอครับเนาะ
แมนครับ
ใบหูคือกันครับเลยนะครับ เฮ็ดตั้งใดพอสิเห็น มาทางนี้กัน จักเดือนแล้วครับตัวนี้
สี่ขวบนี่แหละครับ
ขวบหนึ่งพอดีนะครับมาดูแข้งขาใหญ่โครงสร้างใหญ่ดี นะครับส่วนสูงหลายไม่ได้หรอครับผม
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเลยครับผมพี่น้อง ราคาครับ
เปิดไปสามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ราคาพร้อมส่งเลย
เอาไปเป็น พอพันธุ์ปรับสายพันธุกรรมในคอกในฟาร์ม
แม่นครับผม
เอาไปรับผสมเป็นพอรับจ้าง
ได้ครับได้ได้
ได้สบายตัวละห้าร้อยตัวละพัน
ครับผม
ว่าขาดสายหรอผมว่า
บ่ขาดครับ รับรองบ่ขาดทุน
อืม แมนอยู่ได้ผมว่าเนาะ นะครับ
แค่นี้ประมาณขวบนึงก็ได้แล้ว
ครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ผม
ซื้อห้อยยังก่อครับ
หอยพัดครับ
ห้อยพัดงัวเขาอยู่ใส่ก่อครับผม
สารคามเท่านี้นะครับ
อยู่สารคามด้วยครับพี่น้องมีบริการรับส่งพร้อม
ส่งฟรีเลยครับผมสามหมื่นเจ็ด
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
แมนครับ
โอ้คือกันครับ ถอดแบบออกมาได้ดีครับเนาะ เออสำเนาถูกต้องเลย ลูกเคฟสามหนึ่งครับ เขาเกิดจากแม่แบบใดครับนี่
แม่ล้นธรรมชาติ
แม่หล่นธรรมชาติด้วยครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
โทษด้วยครับผม ใส่แน่แหละครับ
แต่ตรงว่าห้างว่าดอกบัวเนี่ย
ฮินดู ฮินดูบาซินบ่ครับ
ครับแม่นี่ดูว่าชิ้นมันหนึ่งท้องว่าง
ฮินดูบาซินทองว่าง
ท้องว่างท้องว่างว่าเขาจะผสมแล้วมันบ่ผ่าน
นะครับ โอ้นี่ครับผมฮินดูบาซินสูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับใบหูใหญ่ๆหูกลางๆเลยนะครับผม
สายเจ้าเพชรครับ
ปากเขาเป็นยังไงคือเป็นเจอเจอ
มันมันไอ้เกี่ยวเรื่องคือมันเป็นฟองฟอง
โอ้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 เขาเขียวเอียงซื้อเนาะ
ครับมันมันเย็น
แล้วว่าปากแล้วว่าปากลางเขาจะกลายปาก
ครับ
บนอยู่เนาะ
เกี่ยวเย็น
เอิ้นว่าเหยินบ่ครับ
เย็น
ภาษางัว ว่าเหยินเนาะ
มันมันโดยมากมันก็ว่าหูมันก็อาจมันติดดังลงหรือว่าดังคมมันอาจจะดึง
ครับผม
ปากขึ้นไปหลายกว่า
ครับผม มีตำหนินิดหน่อยเด้อก็คือปากเหยินเนาะ
ครับ
ไอ้ราคาครับ
ราคา สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับผมผู้ที่อยากได้งัวฮินดูบาซินไปเขาคอเขาฟาร์มเปิดไปเลี้ยงนะครับท้องว่าง สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับช่องทางติดต่อครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับผม ตอนนี้คนกำลังเริ่มเข้ามาเนาะ กำลังเริ่มเข้ามากำลังสอดเข้ามา มาแกมกับบามันเนาะเพราะบามันมันเต็มตลาดแล้ว ตัวนี้คู่นี้ห้องมัน คู่นี้ห้องเก้าหมื่นกว่าเพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่ครับ กำลังเข้ามาด้วยครับ กำลังมีกำลังเกิดกำลังโผล่มาเนาะครับเนาะสายอนุรักษ์ ครับผม เลิกเลิกแรมแรกเริ่มเดิมที่กันนี่แหละครับของมังกรบามันเนาะ
ขายแล้ว โค้งมันก็ขายได้อยู่
ครับผม กำลังเริ่มเข้ามาครับพี่น้อง จังสี่เนาะมา โอ้ สวัสดีครับผม มื้อนี้เอามาจากโตครับ เอาแผนกล้องไปให้พี่น้องมึงก่อนนะครับ ลูกพ่อใดเนาะครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกพี่แดง
ลูกพริกแดงพี่น้อง
สี่
แดงๆเลยนะครับผมสิบสี่เดือนครับ นะครับผมแผ่นหลังตรงนะครับกระทูขาบ่มีปัญหานะครับเนาะ กระทูขาบ่มีปัญหาตำหนิ ก็ตำหนินมสีหัวด้วยครับผม ลูกพริกแดงนะครับผม นี่ หนาๆลึกๆได้โครงสร้างดีนะครับ แผ่นหนะแผ่นหลังตรง นะครับตัวนี้เปิดราคาหลายเป็นไงครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบเก้า
สามสิบเก้านะครับผมตัวต่อไปนั่นแหละครับ
ตัวนั้นลูกสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับผมไทยนี่นะนะลึกๆเครื่องอมดำเครื่องดำนะครับใบคลิปหูดำ นะครับกระทูขา เงี้ยๆลึกๆนะครับกล้ามเนื้อมาท้ายเยอะด้วยครับพี่น้อง นะครับผมอายุเขาหลายพันเดือนแล้วครับ สิบห้าเดือนสิบห้า สิบหกเดือนนี่แล้วเนาะครับเนาะ หูสั่นเสมอปากเลยนะครับสั่นก็ปากคุณละนะครับ ราคาครับผม
ตัวนี้ห้องไว้สี่สิบ
สี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับผมผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับแต่สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับมีบริการส่งฟรีพร้อมไว้ มีบริการส่งฟรีพร้อมด้วยครับ แต่ยกคู่ก็ได้เนาะครับมีส่วนลดหลาย
ยกได้ครับ
ยกคู่นี่คู่นี่พี่น้องคู่นี่ คู่นี่ผมว่าเอาไปเลยครับ เนาะครับเนาะเอาคู่นี้เท่าไหร่ไอ้
ตัวนี้
คู่ที่เห็นอยู่ในกล่องเด้อครับพี่น้องนี่ จะยกคู่มีส่วนลดหลายเนาะ
ลดได้หลายแหละครับ
ลดได้หลายครับลดได้หลายพี่น้อง
ล้มกันได้ครับ
ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เนาะครับเนาะ มีบริการส่งฟรีพร้อมพี่น้องนะครับต่อรองได้หลาย นะครับผมงัวเข้ามาจากไสกว่าครับผม
มาจากบรบือนี่ครับ
มาจากบรบือนะครับผม นี่งัวใส่นี่หนาๆลึกๆเลยนะครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ เก้า หนึ่ง
แปดศูนย์สอง
แปด ศูนย์ สอง
สองหนึ่งศูนย์สามครับ
สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม
สองสองหมื่นสองครับ
น้อยๆเดี๋ยวไปเลยครับ สองหมื่นสองพัน นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ มาทางผีกันนะครับ สวัสดีครับผมตัวนี้แมนบ่ครับ
เลยบ่ครับ
ผมมานั่งเฝ้าซื้อบ่
สีเมียสีเมียมันนั่ง
โอ้ สิกลับบ่ครับ สวัสดีครับผม บ่ได้มาหาทางนี้โดนแล้วตัวนี้แมนบ่ ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดเนาะครับ พอพันธุ์เพิ่นน่ะ
บ่ได้ลืมเอาใบมาตัว
ลืมเอาใบไม้ตาแดงดีนะครับ อ่าลูกพอนอกเครื่องนะผมว่านะ ลูกพอนอกนะครับแผ่นหลังตรงดีนะครับผมเม็ดสีแดงมาเต็มเลยนะครับ เชื่องเชื่องเนาะครับเนาะ เรื่องง่ายๆนะครับผมอายุเขาประมาณจะปีแล้วครับ
สิบเข้าปีเลยค่ะ
ที่เข้าปีแล้วนะครับ ส่วนสูงก็จะอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ ผมราคาหลายบันไดครับ
เปิดไว้สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ผมฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ด
เก้าสามเก้าเจ็ดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ข้างในยางเข้าไปไม่ได้นะครับ มันมันแน่นนะครับ ผมเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็อันตรายพร้อมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ราคางัวพอสังเขปคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ